เออฮัลโหล สวัสดีครับผม เอ่อ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว อาจารย์เบลจะมาสอน เอ่อ การบ้านที่อาจารย์ให้ทำเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม เอ่อ ก็จะเป็น การบ้านตัวนี้นะครับผม ตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตีเป็นบทที่สามไปแล้วกันนะครับ เป็นการสร้างบิลใบเสร็จนะครับ ให้ออกมาเป็นหน้าตา แบบนี้นะครับผม เอาให้เหมือนเลยแล้วกัน โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เราเปิดงานเก่า ขึ้นมานะครับ ที่อาจารย์เคยให้ไว้ นะครับผม เราก็มาที่อันนี้ก่อนนะครับ อันเก่า อันนี้คือหน้าตาที่ อาจารย์ให้ไว้ครั้งที่แล้วนะครับ จะเป็น ประมาณประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สามารถซ่อนได้นะครับ เลขที่ใบเสร็จ แล้วก็แท็กสิบสี่ สิบหก กดให้เป็นสีดำแบบนี้นะครับผม แล้วคลิกขวา เลือกซ่อนคอลัมน์ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ซ่อนคอลัมน์ ครับผม แล้วก็จัด ให้มัน สวยงาม ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ตัวเลขมันจะไม่อยู่ตรงกลาง ใช่ไหมครับ ให้เรา เอ่อสามารถทำให้มันอยู่ตรงกลางได้นะครับ เดี๋ยว ก็มาที่หน้าออกแบบนะครับ มาที่ส่วนนี้ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกปุ่มนี้ ทำให้หมดทุกอัน แบบนี้นะครับผม ลองรันดูนะครับ มันก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้สวยงามนะครับผม ลองเลือกมาอีกสักรายการหนึ่ง ในรายการนี้นะครับ กดหกแล้วก็ enter นะครับ มันจะเป็นตัวนี้ ยังไม่เปลี่ยน ลอง โอเค เปลี่ยนแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ งานนี้คืองานเก่านะครับ เซฟไว้ โอเค งั้นเรามาเริ่มงานงานนี้กันเลยนะครับ ที่ทำใบเสร็จ ก็มาที่แบบสอบถามนะครับ แล้วก็มาที่มุมมอง การออกแบบบรรทัดแรกนะครับ แล้วเราก็มาเลือก เราก็มาดูโจทย์ที่อาจารย์ให้มาว่ามันมี ตารางไหนบ้าง อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตารางบิล ตาราง patent ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตาราง treatment นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตารางบิล detail ก็เท่ากับมีสี่ตาราง โอเค เราก็เลือกมาสี่ตาราง บิล patent treatment บิล detail แล้วก็ปิดไป ครับผม สี่ตาราง จัดให้สวยงามนะครับ จะได้ง่ายต่อการ ทำ โอเคนะครับเราก็ ดับเบิลคลิกเลือก เอ่อ ตัวนี้ก็จะเป็น bin no ตรงนี้ก็เป็น bin date นะครับผม แล้วก็นี้ก็เป็น pt code แล้วก็เป็น ptf name pt name ptl name ty code ty name ty price แล้วก็ s discount แล้วก็ s total นะครับเราก็เลือกมาทั้งหมดเลย การทำบิลใบเสร็จนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกดำหรือ on หรือหนึ่งหรือเลขแปดแน่นอนนะครับเลือกอันไหนก็ได้นะครับผมคลิกไปเลยนะครับกรอกแค่ให้มันตรงก็พอ bin no bin date นะครับผม ก็ pt code อันไหนก็ได้นะครับ pt code ไม่มีผล แล้วก็ ptf name pt name ptl name นะครับผมแล้วก็ ty code ty name ty price แล้วก็ s discount s total s total ผมเขียนผิดนะครับจริงๆต้องเป็นตัว A แต่ว่ามันผิดมาตั้งแต่ทีแรก ก็ก็ปล่อยมันไปแล้วกันนะครับตอนใส่สูตรก็ก็เดี๋ยวดูเอา นะครับผมมาที่ช่อง s total นะครับช่องช่องสุดท้ายนะครับ ให้เราใส่สูตรกันเลยนะครับ สูตร s total ตัวนี้ที่จะใส่ก็คือสูตร สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ นะครับผม ขี้เกียจพิมพ์แล้วเดี๋ยวก๊อปไปเลยแล้วกัน สูตรนี้นะครับสูตรสูตรบนสุดนี้นะครับ จะเป็นสูตรนี้นะครับใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ขี้เกียจพิมพ์เพื่อความรวดเร็วนะครับ แล้วก็มาที่ช่องแรก ช่องบินโนตัวนี้นะครับ บรรทัดที่ห้าช่องนี้นะครับช่องเงื่อนไขเนี่ยครับ ให้เราใส่สูตร นี่ครับ right from นะครับผมเครื่องหมายตกใจแล้วก็บิน แล้วก็ เครื่องหมายตกใจแล้วก็บินโน แล้วก็แอนนะครับผมแล้วก็ ฟันหนูดอกจันฟันหนู กลับไปวางเลยแล้วกัน บรรทัดที่ห้านะครับ โอเคลองรันดูนะครับ กันขึ้นไปอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องตกใจ ก็โอเคก็ได้แล้ว แต่ที่อาจารย์เขาให้ทำก็คือจะให้คำนำหน้าชื่อผู้ป่วยและนามสกุล รวมกันอยู่ใน field เดียวนะครับเดี๋ยวเรามารวม รวมเอ่อ field กันนะครับผม การรวม field ก็ ต้องมาขึ้นอันใหม่นะครับ ขึ้นอันใหม่ แล้วก็ใส่สูตรไปเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับขี้เกียจพิมพ์ผมก๊อปมาเลยแล้วกัน เป็นสูตรนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับเนี่ยชื่อสกุลพิมพ์ตามนี้เลยครับ ตอนนี้ก็เว้นวรรคสัก ตรงนี้เว้นวรรคสักสามทีนะครับ จะได้มีช่องไฟห่างๆหน่อย ไม่มีผลนะครับ ทีเดียวสองทีสามทีห้าทีก็ได้นะครับ โอเค ใส่ตรงนี้ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ ติ๊กถูกตรงนี้ครับผม ติ๊กถูกตรงนี้นะครับผม แล้วก็มา ติ๊กสามอันนี้ออกนะครับ ก็คือ f name name แล้วก็ l name ลองรันดูครับ มาแล้วนี่ครับ รวมกันแล้วเป็น field เดียว โอเค เดี๋ยวเลื่อนเอาไว้ข้างหน้าก่อน วิธีการเลื่อนก็ คลิกให้เป็นสีดำทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็คลิกค้างเอ้ย คลิกเป็นสีดำทีหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกค้างให้มันเป็นเครื่องหมายไม่ต้องปล่อยนะครับ ลากไปเลย ไว้ไว้ตรงช่องนี้ นะครับผม ลองรันดูนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้มาแล้วนะครับ สวยงาม เหมือนเดิม โอเค ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เซฟ เป็น Q R bin นะครับผม ตามนี้ คิว อาร์ bin แล้วก็ตกลง แล้วก็ปิดไปนะครับ เราก็ได้ คิว อาร์ bin ตัวนี้มานะครับผม ต่อมาก็มาทำรายงานกันเลยนะครับ ตัวนี้มาที่รายงานนะครับผม มาที่ตัวช่วยสร้างนะครับผม เลือก คิว อาร์ bin ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ เลือกทั้งหมดนะครับผม แล้วก็กดถัดไป ตัวนี้ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้ให้เรากดตัวนี้ทีหนึ่ง นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นไม่ขึ้นตัวนี้ก็ก็ถัดไปได้เลย แต่ถ้าเกิดใครขึ้นก็ แบ็กกลับมาทีหนึ่งนะครับ กดตัวนี้ทำมาหนึ่งแล้วก็กดถัดไป ตัวนี้ก็ถัดไป แบบนี้นะครับ พอถึงหน้านี้ให้เราเลือกแนวนอน ตัวนี้นะครับ ให้บินปริ้นออกมาเป็นเป็นแนวนอนนะครับผม แนวนอนหน้ากระดาษ แล้วก็ถัดไป แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ตอนที่อาจารย์สอนอาจารย์เขาใช้ใช้อันนี้นะครับ ใช้ตัวหนา ภาษาอังกฤษก็จะเป็นเอ่อ bold มั้งครับ B O L D มั้งครับ มันจะอยู่บรรทัดบนสุดเป็นตัวนี้นะครับ แต่ว่าการบ้านที่อาจารย์จะให้ส่ง เขาจะให้เปลี่ยนเป็นเป็นอันอื่นนะครับ เป็นอันไหนก็ได้อันอื่นที่มันไม่ใช่ไม่ใช่โบครับ อาจจะเป็น อันอื่น เดี๋ยวผมใช้อันนี้แล้วกันสีน้ำเงินตัวนี้นะครับผม กดถัดไป แล้วก็เสร็จสิ้นเลย กดตกลงครับ หน้าตา ของใบเสร็จเราที่เรา เอามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยังไม่สวยงาม เราต้องทำให้มันเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเรามาออกแบบกัน ใช้เวลานิดนึงนะครับ อยู่ที่ ความสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ มาที่หน้าดีไซน์ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นคลินิกฟันสวยนะครับ คลินิกฟันสวยแบบนี้นะครับผม ให้ตัวใหญ่ๆหน่อย คลินิกฟันสวยนะครับ ตรงนี้ก็ จะมี รูปใช่ไหมครับตัวนี้เดี๋ยวผมใส่รูปให้แล้วกัน มาที่เครื่องมือตัวนี้นะครับรูป ตัวนี้ แล้วก็วางมานะครับผมไปเลือกรูปรูปฟัน รูปฟันมีรูปฟันหรือยัง โอเคผมใช้รูปนี้แล้วกันรูปฟัน มันจะเป็นขนาดใหญ่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับก็คลิกขวานะครับทีหนึ่งที่ที่รูปนะครับมาที่คุณสมบัติ ในช่อง ช่อง อ นะครับผม มาในช่อง อ แล้วก็ บรรทัดนี้ครับ บรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโหมดภาพบรรทัดที่สี่นะครับ เลือกเป็นตัวนี้ แล้วกดปิดไปครับผมจะได้สีสวยงาม โอเคนะครับผม ใส่เงาให้มันนิดนึง ให้สวยงาม ลองรันดูครับว่าถูกใจไหม ก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับมีรูป แล้วก็แล้วก็ตัวนี้นะต่อมาเรามาทำส่วน ที่อยู่กันนะครับ โอเค เราก็จะมาใช้เครื่องมือนี้นะครับ ป้ายชื่อ เราก็จะมาพิมพ์กันเลยนะครับผมที่อยู่ก็หนึ่งเจ็ดสอง มหาวิทยาลัย ราชภัฏ ธนบุรี แขวง วัด กัลยา นะครับผมเราเพื่อเราจะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เราไม่ต้องกดสร้างใหม่นะครับเราขึ้นบรรทัดใหม่เรากดชิปค้างไว้และ enter นะครับผมมันจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้เองเลยนะครับผม พิมพ์ต่อเลยครับเขต ธนบุรีกทมพิมพ์ตามชีตเลยนะครับหนึ่ง ศูนย์หกศูนย์ศูนย์นะครับผม แล้วก็กดชิป enter นะครับขึ้นบรรทัดใหม่ เบอร์โทรนะครับ เบอร์ โทร โทรนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สอง แปดเก้าศูนย์ หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่ง ต่อ สามศูนย์สองห้า นะครับผม ขยายให้มันยาวๆนิดนึง เดี๋ยวมันจะตกบรรทัดนะครับ ลองรันดูครับ ดูตำแหน่งดูอะไรโอเคมาแล้วนะครับ ที่อยู่ตรงนี้มาแล้วส่วนตัวนี้เดี๋ยวเรากำลังจะมาสร้างกัน นะครับผมนี่สร้างตรงนี้ ก็ใช้เครื่องตรงนี้นะครับผมตรงส่วนของ ใบเสร็จรับเงินใช้กล่องข้อความ วางไปแล้วก็ ลบนะครับเขียนว่า ใบ เสร็จรับ เงิน ครับผมตรงช่องอันบาวนะครับให้ใส่สูตรไปว่า เท่ากับ เดทนะครับผมวงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิด ลองรันดูครับ ก็จะมาหมดแล้วนะครับทั้ง เอ่อป้ายคลินิกที่อยู่แล้วก็วันนะครับผมก็จะเป็นตามนี้บรรทัดนี้ก็คือมาหมดแล้วนะครับต่อมาเราจะมาทำบรรทัดนี้กันนะครับสองบรรทัดนี้เลย นะครับผมก็ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ ตัวนี้ไม่เอานะครับลบทิ้งไปเลยนะครับ ลบทิ้งไปเลยนะครับไม่ได้ใช้นะครับผม แล้วก็ ขยายนิดนึงนะครับให้มันทำงานได้สะดวก ตัวนี้นะครับผมเราก็เลื่อนวันที่ได้ใบเสร็จเลื่อนลงมาบรรทัดนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับผม ขยายให้มันเห็นตัวชัดๆแล้วก็เอาบินโนไปต่อ นี่นะครับผม แล้วก็ บินเดทไปต่อนะครับแบบนี้นะครับผม ขยายออกมาอีก เอาเส้นลงมา สักขนาดไหน นะครับผมเอาให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็น ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ รหัสการรักษาอยู่ตรงนี้นะครับ รหัสการรักษาก็เป็นตัวนี้ที่ว่าโค้ด ชื่อการรักษาก็ลงมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็น ที วาย name นะครับ ราคาต่อหน่วยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ที่ไว้ price นะครับ แล้วก็จำนวน ครับผม แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับจำนวน แล้วก็มา S total อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงชื่อ S total เปลี่ยนเป็นเอ่อ ลบได้เลยนะครับ เปลี่ยนเป็น รวมเป็นเงินทั้งหมด เป็น เงินทั้งหมดนะครับผม ก็จะได้ส่วนนี้มาลองรันดูครับผมว่า โอเคไหม โอเคครับ เดี๋ยว โน้ตบุ๊กจอมันเล็ก <laughs> มันเลยดูไม่ทั่วถึง ดูบรรทัดนี้ก่อนแล้วกัน เป็นคลินิกคนสวยนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็วันที่เลขที่ใบเสร็จอยู่นี่ อ๋อเส้นอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวขยับเส้นมาอยู่ข้างบน เดี๋ยวขยับเส้นไปอยู่ข้างบนนะครับ โอเค เดี๋ยวขยับเส้นไปอยู่ข้างบนเอา ตอนนี้ก็ได้หมดแล้วนะครับผม ขยับเส้นไปอยู่ข้างบนก่อนนะครับ ขยับเส้นอยู่ข้างบน นี่นะครับ ให้เส้นอยู่ข้างบน Copy เส้นได้นะครับ อยากได้เส้นเพิ่มก็กด คลิกให้มันที่มันก่อนนะครับ แล้วก็กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V วางมาเลยครับ ก็เลื่อนมันลงมานะครับผม เอาให้มันจะกี่เส้นก็ก็ได้นะครับ ลองดู ผมก็จะมีสองเส้นแล้วนะครับ แล้วแต่ ดีไซน์ของแต่ละคนเลยครับ นี่ครับของผมก็จะเอาประมาณนี้แล้วกัน โอเค เราได้ครบหมดทุกอันเอ้ยการรักษารักษาหาย ขยายมันออกมาครับ ให้มัน การรักษาออกมา โอเค ตรงหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายังขาดส่วนของ ส่วนของช่วงนี้นะครับ รวมเป็นเงินตรงนี้นะครับ กับ สองแถวนี้นะครับผมเรามาทำกันเลย ตรงส่วนของรวมเป็นเงินนะครับ ให้เราทำที่ ส่วนท้ายของรายการนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม ถ้าไปใส่สูตรที่อื่นมันจะไม่ขึ้น ต้องมาใส่ตรงส่วนนี้นะครับ ดึงสเกลออกมานะครับผม ดึงออกมาเลยครับ สักนิดหนึ่งโอเค แล้วเราก็มาใส่สูตรกันเลย โดยใช้เครื่องมือ กล่องข้อความตัวนี้นะครับ วางไปตรงนี้ ตัวนี้แก้ชื่อมันให้มันเป็น รวม เป็น เงินนะครับผม ตัวนี้เรามาใส่สูตรกันครับ สูตรที่จะใส่ตัวนี้ก็คือ sum total จริงๆตัวนี้ต้องเป็น A นะครับ แต่พอดีผมพิมพ์ผิดแล้วก็เป็นอ่านเป็น sum อะไรไม่รู้นะครับ อ่านอ่านเป็นตัวนี้ครับ โอเค แล้วผมใส่เลยแล้วกัน ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ใส่บาทให้หน่อย บาท นะครับผม ใส่เป็นบาทตรงนี้ ลองรันดูครับว่ามันขึ้นไหม โอเคครับ ขึ้นแล้ว เห็นไหมจำนวนรวมทั้งหมดมันจะมา เราเป็นเงิน เดี๋ยวเอาให้มันอยู่บรรทัดเดียวกัน ทำให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ มันจะได้ดูสวยงาม นี่หมดเวลาไปกับการจัดอย่างเดียวเลยนะครับ ลองรันดูครับว่ามันตรงกลางหรือยัง ยังไม่ตรงครับ เดี๋ยวขยับเอา ลองรันดูครับ อีกนิดนึง ลองรันดูครับ โอเค ถือว่าถือว่าตรงแล้วกัน ช่างมัน ใครไม่ตรงก็ขยับเองแล้วกันครับ ต่อมาเราทำตรงนี้ครับผม ไข่ปลา เส้นไข่ปลาไว้เซ็นลายเซ็น กับชื่อผู้เซ็นลายเซ็นอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาใช้ตัวนี้ครับ ป้ายชื่อ ไม่มีอะไรครับ จุดอย่างเดียว ตัวนี้นะครับ จุดอย่างเดียว กับ กับตัวนี้นะครับ ป้ายชื่อ ก็พิมพ์ไปเลยครับ สม หมาย ใจดีนะครับผม แล้วก็ Shift Enter นะครับ พิมพ์ว่า ผู้ รับ เงิน ก็วงเล็บครับ ให้มันอยู่ตรงกลางหน่อย ก็จะก็จะได้ ก็จะได้ครบแล้วนะครับผม ก็จะได้เป็นประมาณนี้ ใบเสร็จของผมก็ ถือว่าประมาณนี้แล้วนะกันครับ ก็ ถือว่าสวยงามแล้วนะครับ เออเราลืมอีกสูตรหนึ่ง ที่จะทำให้ตัวนี้ เผื่อยอดเงินตัวนี้เห็นไหมครับ ให้มันมีลูกน้ำแล้วก็จุดทศนิยมนะครับ ก็มาทำแบบนี้ครับ ตัวนี้นะครับผมคลิกขวา คุณสมบัติ มาที่ format แล้วก็รูปแบบนะครับ ตรงบรรทัดแรกรูปแบบให้เลือกเป็น standard standard แบบนี้นะครับ เรากดปิดไป ลองมารันดูครับ นี่ครับจะมีลูกน้ำกับทศนิยมขึ้นมาแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม ถือว่าออกแบบเสร็จแล้วนะกัน ก็กด save ครับผม แล้วก็ปิดไป พอ save เสร็จแล้วนะครับผม ให้เรามา ทำปุ่ม ปุ่มปริ้น ปุ่มปริ้นใบเสร็จนะครับผม ก็มาที่ฟอร์ม แล้วก็มาที่บิลนะครับผม ปุ่มปริ้นใบเสร็จก็คือ อะไรก็คือผมทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลบทำใหม่แล้วกัน ปุ่มปริ้นใบเสร็จ ก็คือปุ่มนี้นะครับผม ปุ่มปริ้นใบเสร็จ เดี๋ยวผมจะลบแล้วผมจะทำใหม่แล้วกันนะครับ ปุ่มปริ้นใบเสร็จนะครับมาที่ นะครับ ปุ่มคำสั่ง แล้วก็นำมาวาง นะครับผม แล้วก็มาเลือกที่ report อ้าว ชิบหายใส่ครึ่งเหมือนจะค้าง ได้แล้ว เอาเข้าใหม่ เข้าใหม่นะครับ ยังไม่ได้ทำปุ่มคำสั่ง โอเค มาทำปุ่มคำสั่งนะครับ ที่ ที่ button นะครับ ที่ report ตัวนี้นะครับ report ตัวนี้ แล้วก็มาที่ preview report ตัวนี้นะครับผม กดถัดไป มีให้เลือก คิว อาร์ บี นะครับ ที่เราเอ่อ สร้างไว้เมื่อกี้ แล้วก็กดถัดไป ตัวนี้ก็เขียนเป็น พิมพ์ใบเสร็จ พิมพ์ ใบ เสร็จนะครับผม กดถัดไป แล้วกดเสร็จเลยนะครับผม เป็นตัวนี้ เอาเป็นว่าผม ตามนี้แล้วกันนะครับ โอ้ยใหญ่ไป ตกครับตกครับ โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ให้กด save ไว้ ลอง run ดูครับ พอปุ่มใบเสร็จเราเสร็จแล้วนะครับผม ให้เรากดพิมพ์ใบเสร็จดูครับว่ามันจะโชว์ไหมที่เราออกแบบไว้เมื่อกี้ นี่ครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นที่เราออกแบบไว้ จะเป็นการ preview ให้เราตรวจสอบนะครับว่าที่เราทำมันตรงไหม เลขที่ใบเสร็จนะครับ นี่หนึ่งพัน ครับผม รหัสผู้ป่วยนะครับสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับผมชื่อชื่อนางสาวสู้ใจใจดี ชูใจใจดีนะครับผม แล้วก็มาเป็นที่เดี๋ยวเพิ่งอัดวิดีโออยู่ แล้วก็มาดูที่รายการนะครับนี่รหัสการรักษาตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาที่ชื่อการรักษาดูว่าตรงไหมโอเคตรงนะครับ ราคาต่อหน่วย โอ้โน้ตบุ๊กจอมันเล็กนะครับ ราคาต่อหน่วยจำนวน จำนวนทั้งสิ้นโอเคตรงหมดเลยนะครับก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รู้สึกว่า ตัวที่ที่อธิบายอยู่นี้นะครับที่สอนอยู่นี้ จะสอบวันที่สามสิบเอ็ดมีนานะครับ ก็ ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ก็ขอจบบทที่สามเพียงเท่านี้นะครับผม